อุ้ยอุ้ย พอชาผูกไว้อย่างดี โอ้ยโอ้ย เป็นของพ่อซะแล้วเฮ้ย ไม่ใช่ทีเล่นเนี่ยมันสตาร์ทเครื่องไงเออเออเออ อืม แม่เรียกแล้วไปเลย เดินเที่ยวอยู่นั่นแหละ เออนั่นแม่เรียกแล้วแล้วแล้วเร็วเร็ว วิ่งซะเร็วเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจ น้องพลายดาวพระศุกร์นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้น้องดาวพระศุกร์ออกสำรวจแล้วค่ะแม่ นั่นนั่นไปทางไหน ฮะเร็ว เร็วหนีแม่มาเที่ยว เร็ว โอ้ย มีแม่เที่ยว โอ้ย มีแม่เที่ยวแล้ว เอ๊สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อ้าว อ้าย ทำอะไรอุ้ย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  ไปแล้ว มาอีกแล้วไปทางไหนเอ่ย ไปแล้วไปเที่ยวออกเที่ยวแล้วค่ะ อะไรนี่หืม หืม โอ้ติดใจของเล่น พอไม่อยู่หนีเที่ยวเลย อืม โน้นไปทางโน้น ไปไป ไปทางโน้น เอากิน อ้าว ตามแม่ทำไม ดาวพระศุกร์ อ้าวอ้าวอ้าวไปไปไป แม่เรียกแล้วแม่เรียกแล้ววิ่งไปแล้ว แม่เรียกแล้ววิ่งไปเร็วเลย วิ่งเลยแม่เรียกแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นี่ฟัง นั่นวิ่งดูด้วย วิ่งดูด้วย <laughs> วิ่งดูด้วย เอ๊ใครเอ่ยไปไหนอีกแล้วจะไปไหนครับหืม เดินสำรวจของพ่อแล้ว ระวังของพ่อหักนะครับ ไม่เอาแล้ว ไหนเอ่ย เล่นไหม ไปแล้วไปแล้ว เออเออไม่มีใครอยู่ด้วยมาถอยมา ถอยมาพ่อไม่อยู่มา ถอยมา แล้ววิ่งหาแม่แล้วแม่เรียกแล้วแล้วแล้วแม่เชิญเรียกแล้วแล้ว ว้า รีบวิ่งเลยแม่แสนเรียกแล้วรู้ด้วยว่าแม่เรียกรีบกลับเลยนะเราเนี่ย อืม แม่เรียกรีบกลับเลย ฮะ ระวังหักของพ่อนะนั่นน่ะ อุ้ยอุ้ยรถมารถมา <laughs> รีบไปเลยรถมา โอ้ย รถมารีบวิ่งเลย กลัว ใครเล่นอะไรของพ่อนั่นหืม อุ้ยอุ้ย พ่อชาผูกไว้อย่างดี โอ้ยโอ้ย เล่นของพ่อซะแล้ว ใครเล่นของพ่อเอ่ย ได้ออกเที่ยวแล้วค่ะแม่แม่ นี่แบบออกมาไกลแม่แล้วนะคะออกมาได้นานอยู่ เออ ไปไหนนั่น นั่น เออ เออ โอ้ยหักของพ่อนะพ่อดุนะ นี่นี่มาทำไมนี่ถอย ถอยเลย ถอย พ่อไม่อยู่ด้วยถอย เร็ว ถอยไปหาแม่เลย ไปแล้ว ไปหาแม่แล้วไปหาแม่แล้ว ไปแล้วนะคะ อีกสักพักก็น่าจะกลับมาเล่นต่อค่ะ เออเออ ไปไหนครับฮะ ไปไหน ถอยมาถอยถอยไม่ใช่ที่เล่นนะถอย ถอยถอยถอยเออเออถอย ไปนู่นไปเลยไป ไปนู่นนู่นนู่นไป เอ๊ะถอย ไปนู่นเลยไปทั่วเลยเนาะ ไปไปไป ไป ไปเลย เดินสำรวจแล้ว เริ่มสำรวจมาไกลแล้วเนาะ เอ๊ ไม่ไม่แวะป่าหญ้าเลยนะคะแม่แม่ ไหนแวะกินหญ้าก่อนสิลูก ไม่แวะไม่แวะ มาทำไมทางนี้ไป มาอีกแล้วไปแล้วนุ่นเหยียบก๊อกน้ำพ่อแตกไปนุ่นเฮ้ย แน่ ไป เฮ้ยมาทำไม ไปถอย ไปลูกไปถอย เออเออไปนู่น ไปเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ เออ เร็วถอย ไปนู่นไปนู่นเลยไปเอาเหยียบแตกไอ้เออเออเออไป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  ไปเลยไปนู่น อือ อือ เลยนู่น เออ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  ไปหาแม่แล้ว หาแม่แล้วค่ะ เฮ้ เออถอย ไม่ใช่ทีเล่นไอ้มันสตาร์ทเครื่องไงเออเออเออ อืมฮะ โอ๊ย พระสุขทำอะไรเนี่ย ไปเลย นั่นนั่น โอ้ย ดูค่ะ แอบเที่ยวมาสไกลเลย โอ้ย แม่เรียกแล้วไปเลย เดินเที่ยวอยู่นั่นแหละ เออนั่นแม่เรียกแล้วแล้วแล้วเร็วเร็ว วิ่งซะเร็วเลย แอบเล่นอยู่นี่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แอบเล่นอยู่ นี่เหรอครับอืม แล้วพระสุขครับผม เล่นอยู่นี่นี่เอง มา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  ว้าย ไก่แม่แล้วเด้อ มาได้ไงไก่แม่แล้วอืม เฮ้ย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  นี่ลูกบอลนี่ลูกบอลเอาลูกบอลมาเล่น เอาออกมาชิ ออกมาออกมา ออกมา โอ้ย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  ไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไปนู่นไปนู่น วิ่งเลย